โอเค Google เปิดไฟห้องสตูดิโอ
โอเค กำลังเปิดไฟสองดวง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ วันนี้เป็นวันที่ 8 ตุลานะครับ วันที่ผมอัดคลิปนะวันนี้นะครับ ผมได้ทำการจอง Xiaomi Mi 10T Pro ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า Mi 10T Pro จะเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่ Mind Imagine รีวิวแบบจริงๆ จังๆ อย่างเป็นทางการนะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบช่องของผม ชื่นชอบลักษณะการถ่ายทำงาน production ของผม ชอบคลิปสวยๆ ชอบเนื้อหาชอบคอนเทนต์ของผมนะครับ ก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยครับ เมื่อ Mi 10T Pro มาผมสัญญาว่าจะรีวิวให้ทุกคนดูแน่นอน และจะเป็นการรีวิวที่ผมจะไม่มานั่งเล่าสเปคให้ทุกคนฟังว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันใส่อะไรมาให้นะครับ แต่ผมจะรีวิวในลักษณะที่ ผมได้ใช้งานมันจริงๆนะครับ อะไรที่ดีนะครับ ผมจะแนะนำออกไป อะไรที่เป็นจุดสังเกตนะครับ เป็นจุดที่ทุกคนต้องรู้ไว้ ผมก็จะเรียนตามตรงให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะอยู่กันกับผลิตภัณฑ์จาก Xiaomi นะครับ Xiaomi หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ จริงๆแล้ว Yeelight ก็เป็นแบรนด์ในเครือ Xiaomi นะครับ ก็คือหลอดไฟที่อยู่ด้านข้างผมเนี่ยนะครับ Yeelight เป็นแบรนด์ที่ทำหลอดไฟนะครับ แล้วตัวที่ผมจะรีวิวในวันนี้ก็คือ Yeelight LED Bulb 1S นะครับ เป็นหลอดไฟที่ใส่โคมไฟก็ได้ หรือว่าจะติดเพดานก็ได้นะครับ แต่ว่าจากเท่าที่ผมได้ใช้งานมานะครับ ผมว่ามันมีจุดบางจุดที่ทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับ ก่อนที่จะซื้อไปใช้งานนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจลักษณะการทำงานของมันก่อนนะครับ มันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ในเมื่อมันเป็นหลอดไฟนะครับ เราคงไม่ต้องมานั่งไล่สเปคอะไรกันมากนะครับ เพียงแต่ว่ามีสเปคนิดนึงที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนซื้อนะครับ ก็คือ ขั้วของหลอดไฟนะครับเป็น E27 นะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วก็เป็นไซส์มาตรฐานของบ้านเรานะครับ ความสว่างของหลอดไฟนะครับอยู่ที่ 800 ลูเมนนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่ามันสว่างมากน้อยแค่ไหน เพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า อายุการใช้งานของหลอดนะครับ Xiaomi เคลมมาไว้เลยว่า 25,000 ชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างที่จะนานมาก คือใช้ลืมโลกไปเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ถึง 16 ล้านเฉดสีนะครับ รวมถึงเชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนนะครับ ผ่านเครือข่าย 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ สามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ผ่าน Google Asssistant นะครับ รองรับ Apple HomeKit นะครับ สั่งงานด้วย Siri ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ Alexa นะครับ ก็รองรับเหมือนกัน เพียงแต่ว่าผมว่าคนไทยคงไม่ได้ใช้ Alexa เท่าไหร่นะครับ ก็สเปคโดยพื้นฐานนะครับ ครอบคลุมการใช้งานของคนไทยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันเชื่อมต่อยังไงยุ่งยากหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ทุกคนใส่หลอดไฟเข้าไปที่ตัวโคมไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เปิดปิดหลอดไฟเป็นจำนวน 5 ครั้งติดกันเลยนะครับ โดยครั้งที่ 5 เนี่ยหลอดไฟจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ นั่นหมายความว่าเราได้เปิดการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ หรือว่ารีเซ็ตเป็นค่า default Wi-Fi ที่ตัวหลอดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่ซื้อไปใช้งานแล้วเคยเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ต้องการที่จะเปลี่ยนตัว device ในการเชื่อมต่อก็ให้ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ ในการตัดการเชื่อมต่อนะครับ หลังจากที่รี Wi-Fi ที่ตัวหลอดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้โหลดแอป Yeelight มานะครับ แล้วก็เมื่อล็อกอินเข้ามานะครับ สมัครอะไรให้เรียบร้อย ก็มาที่ในส่วนของ device นะครับ แล้วก็กดปุ่มเครื่องหมายบวกที่มุมขวาบนนะครับ แล้วกด add device ได้เลย แล้วก็เลือกตัว device ของเรานะครับ รุ่นนี้ก็คือ Color Light Bulb 1S นะครับสำหรับใครที่ซื้อรุ่นอื่นมาใช้นะครับ ใช้วิธีการเชื่อมต่อนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ้างอิงจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็มันก็จะเขาก็จะบอกว่าให้รีเซ็ตตัว Wi-Fi ที่หลอดไฟนะครับ ก็กด next ไป ถ้าเกิดเราทำแล้วนะครับ มันก็จะสแกนหาสักพักหนึ่ง ในกรณีนี้นะครับ ถ้าใครไม่เจอนะครับ สแกนไม่เจอก็ให้รีเซ็ตใหม่นะครับ เปิดปิดหลอดไฟใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเครือข่ายที่จะเชื่อมต่อนะครับ โดยเครือข่ายการเชื่อมต่อเนี่ย จะตัวมือถือกับตัวหลอดไฟต้องเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ ในตอนเชื่อมต่อครั้งแรกเนาะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะเชื่อมต่อ ซึ่งกระบวนการตรงนี้จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เปลี่ยนใจละ <laughs> ระหว่างที่รอมันเชื่อมต่อไปนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วใช้แอป Mi Home ไม่ได้เหรอครับ แอป Mi Home ใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นเวอร์ชั่น ที่เราต่อกับเซิร์ฟเวอร์ Mainland China นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้กับเซิร์ฟเวอร์ global ทั่วโลกได้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วใช้งานกับเซิร์ฟเวอร์ Mainland China ในแอป Mi Home นะครับ คุณจะไม่สามารถใช้ Google Asssistant หรือว่า Siri ในการสั่งการได้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว Siri ผมไม่ชัวร์นะครับ ไม่ได้ลองแต่ว่า Google Asssistant เนี่ยไม่ได้แน่นอน เพราะว่าในจีนเนี่ยเขาไม่ใช้ Google นะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าใครที่จะซื้อหลอดไฟตัวนี้มาใช้นะครับ ใช้กับแอป Yeelight นะครับ มันจะเสถียรมากกว่านะครับ ใช้งานฟังก์ชันได้ครบมากกว่านะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วเขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ ซึ่งชื่อเนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้ตั้งเป็นภาษาไทยเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราสั่งงาน Google Asssistant นะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ภาษาไทยเป็นหลัก มันจะสามารถสั่งด้วยภาษาไทยได้เลยนะครับ อย่างผมตั้งว่าหลอดไฟง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถ add เข้าไปในห้องเลย อย่างผมก็ห้องสตูดิโอ แล้วก็กด done แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของการใช้งานกันเลยนะครับ ไล่กันไปทีละหน้าเลยนะครับ หน้าแรกนะครับ recommend นะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะมี scene ที่ Xiaomi เขาทำไว้เป็น preset ไว้แล้วนะครับ อย่างเช่น sunrise นะครับ sunset night mode นะครับ เหมาะสำหรับการที่แบบกำลังจะเตรียมตัวเข้านอน birthday party นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นไฟ ในงานปาร์ตี้นะครับหรือว่า romance นะครับหรือว่าจะจำลองแสงเทียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นซีนต่างๆก็ไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะปรับความสว่างของหลอดไฟได้นะครับก็อยากได้สว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของความสว่างเนี่ยนะครับ800 ลูเมนเนี่ยถ้าเอามาตั้งบนโต๊ะแล้วใช้เป็นโคมไฟในการอ่านหนังสือนะครับบอกเลยว่าสว่างมากเพียงพอนะครับสว่างเกินไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่จะเอาไปใช้เป็นไฟหลักในบ้านนะครับอย่างเช่นติดบนเพดานเนี่ยต้องบอกว่าถ้าดวงเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับถ้าสมมุติว่าห้องรับแขกเนี่ยอาจจะต้องใช้สัก 3-4 ดวงนะครับช่วยกันนะครับติดที่แต่ละมุมของเพดานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าลักษณะของไฟประเภทนี้ผมว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำมาให้เราใช้เป็นไฟที่เป็นเมนหลักของบ้านนะครับเหมือนกับว่าเป็นไฟในจุดจุดหนึ่งมากกว่าอย่างเช่นบนโต๊ะทำงานนะครับหัวเตียงนะครับรวมถึงอาจจะแบบอยู่บนโต๊ะกินข้าวนะครับห้อยลงมาจากข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการสร้างแสงไฟในจุดใดจุดหนึ่งนะครับไม่ได้แบบว่าเหมาะสำหรับใช้งานแบบทางบ้านนะครับเพราะว่าถ้าจะใช้งานทางบ้านจริงๆก็ใช้ได้แต่ว่ามันอาจจะต้อง ใช้จำนวนหลายดวงหน่อยนะครับก็ด้านล่างนะครับมีปุ่มเปิดปิดได้นะครับแล้วก็จะมี add favorite นะครับเมื่อเราเลือกสีที่ต้องการแล้วนะครับให้มากดที่ปุ่มนี้นะครับแล้วตั้งชื่อได้เลยนะครับทำให้เวลาที่เรามาใช้งานครั้งต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งหาแล้วว่าสีไหนสีไหนที่เราอยากได้นะครับจิ้มเอาเลยนะครับส่วนด้านขวานะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ มาดูในส่วนของ white นะครับในโหมดด้านบนนะครับ white เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนสี white balance นะครับตั้งแต่ อุ่นที่สุดเลยนะครับไปจนถึงเย็นที่สุดเลยนะครับเราจิ้มแล้วลากได้เลยว่าต้องการแสงเหลืองแสงฟ้าแสงขาวแสงนวลมากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของ Color นะครับ16 ล้านเฉดสีครับจิ้มแล้วลากเอาได้เลยนะครับแล้ว delay ในการที่มันเปลี่ยนสีเนี่ยน้อยมากๆครับคือกดปุ๊บเปลี่ยนเลย กดปุ๊บเปลี่ยนเลยเห็นไหมครับกดปุ๊บเปลี่ยนเลยนะครับเร็วมากนะครับในส่วนของ flow นะครับคือการไหลของสีครับ จะเห็นว่าแสงเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วหลักการทำงานเนี่ยมันเหมือนตัวโคมไฟที่ผมเคยรีวิวไปเลยนะครับผมว่ามันถูกออกแบบสร้างบนแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับใช้งานเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเราสามารถปรับความเร็วในการ flow ได้นะครับต้องการที่จะให้มัน เปลี่ยนเร็วแค่ไหนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมตั้งเร็วสุดนะครับหรือว่าช้าลงมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆนะครับอันเนี้ยไปลองเล่นกันดูนะครับได้หมดเลย แล้วก็มาดูในส่วนของ มุมขวาล่างนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนเสริมนะครับอย่างเช่น Favorite ที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ยพอกดเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับค่าสี Favorite ที่เราตั้งเอาไว้นะครับเลือกได้เลยแล้วก็จะมี Color Picker นะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดู Color Picker เนี่ยมันเป็นการดูดค่าสีนะครับโดยการเมื่อผมกดนะครับ มันจะเปิดกล้อง นะครับแล้วผมก็เนี่ยอย่างเงี้ยผมลองมาดูดตัว สีของขาตั้งกล้องนะครับ ปึ้งเรียบร้อยครับกด Apply จะเห็นว่าไฟด้านหลังนะครับมันเปลี่ยนสีเป็นสีเดียวกับขาตั้งกล้องเลยหรือว่าผมอาจจะ เปลี่ยนเป็นสีไหนดีล่ะ เป็นสีเขียวของตัว ต้นไม้นี้นะครับ สีเขียวประมาณนี้เนาะ ปึ้ง เห็นไหมครับ มันเป็นการดูดค่าสีจากในกล้องเลยนะครับ อันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ ผมชอบมากตอนใช้ครั้งแรกเนี่ยผมว้าวมาก รวมถึงมี timer นะครับ ตั้งเวลาได้ว่าจะให้ปิดอัตโนมัติในอีกกี่นาทีนะครับสำหรับคนที่แบบเปิดตอนเข้านอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตั้งได้เลย แล้วก็มีในส่วนของ schedule นะครับ schedule เนี่ยสามารถตั้งได้เลยว่า จะให้ไฟเปิดอัตโนมัติ และปิดอัตโนมัติตอนไหนนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะใช้งานแบบนี้อย่างเช่น <laughs> อาจจะตั้งเวลาเปิดไว้ตอนเดียวกับที่เราตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ พอนาฬิกาปลุก6โมงปุ๊บไฟก็เปิดทันทีเลยนะครับ อาจจะเป็นแสงที่เราตั้งเอาไว้ ซึ่งก็สร้างบรรยากาศในห้องให้แบบแทนที่จะมีแต่เสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าที่ มืดมนนะครับ ในการออกไปทำงานนะครับ ก็มีแสงไฟเข้ามาช่วยทำให้วันนั้นเนี่ยมัน สดใสขึ้นนะครับตอนนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ มีเสียงไก่เข้ามารบกวนค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างบ้านเลี้ยงไก่ <laughs> โอเค ก็มาในส่วนของ default state นะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถตั้งได้เลยว่า เมื่อไหร่ที่เราเสียบปลั๊กตัวโคมไฟเนี่ยจะให้ไฟติดเลยไหม หรือว่าไม่ต้องติดให้เรามาเปิดเองอีกทีนะครับ รวมถึงค่าสีนะครับ จะให้จดจำไหมว่าครั้งสุดท้ายที่เราใช้เนี่ยคือสีไหน แล้วพอเรามาเปิดเนี่ยให้ขึ้นสีนั้นเลย หรือว่าจะ เป็นตั้งเป็นสีอื่นก็ได้ อย่างเช่นทุกครั้งที่เปิดมาเนี่ยจะให้เป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งเองได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ผมค่อนข้างชอบทีเดียว Music Mode นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกับไมโครโฟนภายในตัวเครื่อง อย่างเช่น พอคุณเปิด Music Mode ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปฟังเพลงจาก Spotify อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โคมไฟมันจะเปลี่ยนสีไปตามลักษณะเพลงที่เรา ฟังนะครับ ถ้าเป็นเพลงเร็วมันก็จะเปลี่ยนเร็วหน่อย แต่ถ้าเป็นเพลงช้าก็จะเปลี่ยนช้าหน่อยนะครับ ตาม mood and tone ของเพลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าใช้งานจริงๆเป็นยังไงครับ
So I learn it, and now I know I don't wanna play it, play it, play God. Maybe I'm crazy, but I'm around, baby, it's true, yeah. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never let me back.
โอเคครับ จากเท่าที่ได้ลองใช้งานนะครับ Music Mode เนี่ยก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แม่นยำมากนะครับ คือตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเขาไม่ได้ฉลาดถึงขนาดที่ว่าจับจังหวะได้เป๊ะๆว่าท่อนนี้ต้องเปลี่ยนไฟยังไงต้องเปลี่ยนสีจังหวะตรงไหนนะครับ เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงบนโลกมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ การที่จะ detect ให้ได้เป๊ะๆเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นกิมมิคเอาไว้เล่นสนุกๆมากกว่านะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ 2 ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ เราอยู่ในยุคที่อัปเดตซอฟต์แวร์หลอดไฟกันแล้วนะครับ <laughs> ก็ถ้ามีอัปเดตก็เข้ามาอัปเดตได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ LAN Control นะครับ อันนี้เนี่ยยอมรับตามตรงว่าผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ใช้งานมา 5 เดือนยังไม่รู้เลยนะครับ เขาบอกว่า หลอดไฟของ Yeelight เนี่ยสามารถควบคุมผ่านอุปกรณ์โปรโตคอลภายนอกได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ที่เขาว่าเนี่ยมันคือของแบรนด์ไหนของอะไรนะครับ แต่ว่าผมว่าไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าลำพังแค่ตัวแอปเนี่ยก็ควบคุมได้หมดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อกับ Google Asssistant ยังไง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องโหลดแอป Home ของ Google มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ไปที่มุมซ้ายบนเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอุปกรณ์ แล้วก็เลือกด้านล่างนะครับ ที่ใช้กับ Google ได้นะครับ หากมีรายการที่ตั้งค่าไว้แล้ว เมื่อกดเข้ามานะครับ มันก็จะ ตรวจพบว่าเรามีอุปกรณ์อยู่ในแอปไหนบ้างนะครับ อย่างของผมเนี่ยMi Home มี 5 เครื่องนะครับ Yeelight มี 1 เครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ยังไม่ได้เชื่อมต่ออ่ะเราก็กดเชื่อมต่อบัญชีอีกครั้งนะครับ แล้วมันก็จะให้ล็อกอิน มันก็จะให้ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมขอข้ามไปเนาะ โอเคครับ ก็เนี่ยครับกำลังลิงก์บัญชี Yeelight นะครับ รอสักครู่หนึ่งโอเค เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลองมาสั่งงานดูนะครับ โอเค Google เปิดไฟห้องสตูดิโอทั้งหมด
ได้เลยกำลังเปิดไฟสองดวง
โอเค Google เปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีแดง
โอเคกำลังเปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีแดง
โอเค Google เปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีม่วง
ได้เลยกำลังเปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีม่วง
โอเค Google ปิดไฟห้องสตูดิโอทั้งหมด
ได้เลยกำลังปิดไฟสองดวง
เมื่อเป็นการรีวิวของช่อง Mind Imagine ก็ต้องมีการพูดถึงจุดสังเกตของสินค้าตัวนั้นใช่ไหมครับ จุดสังเกตนะครับจะมีอยู่ 2 เรื่องนะครับที่อยากให้ทุกคนระวังก็คือ1นะครับขั้วของหลอดไฟตัวนี้คือ E27 นะครับ ตอนที่ผมไปหาซื้อโคมไฟเพื่อมาใส่กับหลอดไฟตัวนี้นะครับ ผมเจอโคมไฟตัวหนึ่งสวยมากเลยชอบมากเลยนะครับ แต่ว่าดีนะครับที่ผมสังเกตอ่านก่อนว่าโคมไฟตัวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ขั้ว E27 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น E23 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับจำตัวเลขไม่ได้ แต่ว่า ต้องเช็คขนาดดีๆนะครับโคมไฟที่มีขนาดเล็กมากๆเนี่ยบางทีอาจจะใส่กับหลอดไฟตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 คือในการเชื่อมต่อนะครับ อย่างที่เรียนไปว่ามันเชื่อมต่อกับแอป Mi Home ได้นะครับ เฉพาะตัวที่เป็นเซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้นนะครับ ถ้าใครตั้งเซิร์ฟเวอร์ global ไว้เนี่ยมันหาไม่เจอนะครับ และถ้าเกิดคุณใช้กับแอป Mi Home ที่เป็นเซิร์ฟจีนนะครับ จะต่อกับ Google Asssistant สั่งงานด้วยเสียงไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าซื้อหลอดไฟตัวนี้มาใส่นะครับแอป Yeelight ตัวเดียวจบครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Xiaomi Yeelight LED Bulb 1s นะครับชอบหรือไม่ชอบก็สามารถทิ้งคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับรวมถึงใครที่มีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับถามกันเข้ามาได้เลยผมอ่านและตอบกลับด้วยตัวเองทุกคอมเมนต์เลยนะครับใครที่ชื่นชอบการรีวิวของช่องผมนะครับชื่นชอบงานแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสนับสนุนช่องของผมนะครับและสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเลยคือการกด Subscribe นั่นเองครับเพราะยอดซับจะต่ออายุให้กับช anel ของผมวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย